สวัสดีค่ะพี่น้องมาเว้ากันเรื่องภาษีเงินได้ นำเข้าจากต่างประเทศเด้อพี่น้อง ก็คือมีการอ่ามีพี่คนหนึ่งเพิ่นประมาณเว้าประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราเสียภาษีที่ต้นทางแล้ว เออและต้นทางได้เฮ็ดอนุสัญญากับประเทศไทย ก็บ่ต้องเสียภาษี อีกรอบหนึ่งหรือเสียก็จะเป็นการเสียที่จำนวนที่น้อยที่สุด เนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องกราบขอโทษ ก็คือคำเว้าที่เว้าว่า หนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่ากับสามเดือน หนูพูดผิดนะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่ากับหกเดือน เนาะ บัดที่นี่ในมุมมองของข่อย ข่อยรู้สึกว่า <coughs> การที่บ้านเฮาเก็บภาษีกับเขาในลักษณะแบบนี้ กำลังต้องการบีบให้คนที่มาเกษียณอายุอยู่ในบ้านเฮาออกไปจากประเทศเราใช่ไหม อันนี้คือคำถามของข่อย เพราะว่า มันบ่ได้มีข้อยกเว้นเด้พี่น้อง บางประเทศ เกษียณอายุแล้วบ่ได้อยู่ในประเทศเขา ก็บ่ได้เสียภาษีให้ประเทศเขาเด้ และช่องทางนี้ก็เลยต้องมาเสียภาษีที่ประเทศของเฮา ซึ่งเป็นภาษีที่แพงนะ แล้วบ่ได้รับสวัสดิการใดๆ หลายคนบอกว่าอย่าดราม่าอย่ามาม่ากับเรื่องนี้ เพราะอิหยัง เพราะสวัสดิการสงวนไว้ให้เฉพาะคนในประเทศ เออ ใช่ สวัสดิการเฮาสงวนไว้คนในประเทศ แล้วถามเนี่ยว่าคนต่างประเทศเป็นหยังเขาคือต้องมาเสียเงินให้เฮานำ ในเมื่อเขามากินมาใช้มาอยู่ อาศัยในบ้านของเฮาโดยบ่ได้รับสวัสดิการใดๆ แต่เขาต้องมาเสียฐานภาษีค่อนข้างสูง <coughs> แม้กระทั่งการไปเที่ยว เขาก็ยังต้องจ่ายมากกว่าเฮา สิบเท่า ข้อยคือว่าจั่งซั้นแม่นบ่ ข้อยเคยไปเที่ยวน้ำตกกับแฟน คนไทยจ่ายยี่สิบบาท ฝรั่ง จ่ายสองร้อย ถามว่าความเท่าเทียมอยู่ไหนไม่มีค่ะ บ่มี แต่ก็อย่างว่าแหละ สงวนสิทธิ์ไว้ให้คนในประเทศเนาะ แต่ในมุมที่ต้องการเงินของเขาเอามาจัดการระบบภาษีของเจ้าของก็ยังมีอยู่ สิบ่ให้ดราม่าได้จั่งใดในเมื่อข้อยก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ข้อยก็อยู่เรือนเป็นแม่บ้านให้กับสามีแล้วก็เลี้ยงลูก ข้อยก็ต้องจ่มแหน่แหละ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีผลกระทบเกี่ยวกับข้อย ถ้าเกิดว่าสามีของข้อยนี่เขาบ่ได้เอาเงินเข้ามาในประเทศไทย หรือเอาเข้ามาแต่เอาเข้ามาจำกัดในจำนวนที่น้อยนิดเพื่อเป็นหยังเพื่อจะได้บ่ต้องเสียภาษีมากขึ้น หรือเสียภาษีเยอะก็นั่นแหละบ่อยากเสียภาษี ก็เลยเอาเงินเข้ามาจำกัด เพื่อจะได้เสียภาษีในขั้นที่น้อยลง ข้อยย้านหยังรู้บ่พี่น้อง ข้อยย้านเงินข้อยบ่พอใช้ ข้อยย้านข้อยบ่ได้ใช้ชีวิตสะดวกสบาย คันสิว่าเห็นแก่ตัวก็แล้วไป เออ แต่สำหรับคนที่ด่าว่าคำเว้าว่าเห็นแก่ตัวก็ให้ย้อนกลับไป ถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้าของ ถ้าเจ้าของเว้าว่าเปรียบเทียบประเทศเราเนี่ย เสียภาษีน้อยกว่าต่างประเทศ คนไทยไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็ต้องเสียภาษีเขา ก็ได้ก็คนบ้านเราก็เก็บภาษีส่ำกันติล่ะ เริ่มจากสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มจากเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ส่ำกันติล่ะ แล้วสวัสดิกอกสวัสดิการก็ได้ส่ำกันเบิ่งติล่ะ เขามาเสียภาษีในบ้านเราเขาก็ได้สวัสดิการเดียวกันกับเรา เหมือนที่เราไปอยู่ประเทศเขาเราก็ได้สวัสดิการเดียวกันกับคนของเขาในทางนู้น ถ้าจะให้มันเท่าเทียมจริง ๆ ก็คือต้องจ่ายเท่ากันทั้งหมด อันนี้ในมุมมองข้อยอาจจะเป็นขี้แพ้ชวนตีก็ได้ เพราะว่าการเงินการทองของข้อยมันมาจากเขา การที่ข้อยมาเฮ็ด YouTube ลงงอกๆแงกๆนี่ มันก็บ่แม่นเป็นเงินเป็นน้ำเป็นตอนเด้อพี่น้อง มันได้บ่กี่เหรียญมันได้บ่กี่บาท เว้าก็เว้าเลย แล้วข้อยที่เป็นแม่ของลูก ลูกข้อยยังน้อย ข้อยก็ต้องดูแลลูก เพราะอิหยัง เพราะสามีบ่สามารถที่จะเข้าใจและก็ดูแลได้ทั้งหมด แล้วถ้ามันมีเรื่องนี้เข้ามาอีกในเรื่องภาษีเรื่องอิหยังแบบนี้ สำหรับขนาดตัวของข้อยที่เป็นเมียฝรั่ง ก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆนะ สำหรับหลายๆคนที่มีผัวไทยเมียไทยก็คงสิบ่ได้คิดอิหยังมากมาย แต่สำหรับข้อยที่มีผัวฝรั่งหรือหลายๆคนที่มีผัวฝรั่งก็สิรู้สึกร้อนๆหนาวๆแหน่เดะ เป็นหยัง เมื่อผัวเสียภาษีเป็นจำนวนเงินที่เยอะ เมียอย่างเราก็อย่าไปคาดหวังในการที่สิอยู่สุขสำบายคือแต่ก่อน ถึงแม้ว่าเราสิเว้าว่าเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ช่าง เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่ว่ามันเป็นรายได้เสริม รายได้หลักก็คือมาจากเขา การกินอยู่ใช้จ่ายก็มาจากเขา เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับบ่แม่นโลกสวยเด้อพี่น้อง ยอมรับ บ่ว่าสิได้ผัวฝรั่งหรือผัวไทย ผัวคือเสาหลักของครอบครัว เว้าอีหลีซะ ผู้ชายคือเสาหลักของครอบครัวในการหาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงเมีย แล้วเมื่อมันเป็นจั่งซี้ขึ้นมากฎโน้นกฎนี้เข้ามาห้ามแบบนี้ ร้อนร้อนหนาวหนาวของลางคนก็ย้านผัวทิ้งผัวปะแหละเนาะพี่น้อง แต่สำหรับข้อยข้อยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าอาจสิบ่ได้ทิ้งบ่ได้ปะกัน แต่ว่าสภาพการเงินการใช้เงินก็ต้องซอฟต์ลงอีก เข้มขึ้นอีกพี่น้อง เออ ต่อไปนี้ย่างกายคนไทยย่างกายพี่ย่างกายน้อง บ่เว้าคนไทยดีกว่า ย่างกายพี่ย่างกายน้องก็อย่ามาว่าขี้ถี่ขี้งกขี้เหนียว เด้อ เพราะภาษีมันแพง เอาเงินเข้ามาในประเทศบ่ได้ แต่สบายสำหรับไผสำหรับผัว เราสิบ่สามารถเรียกร้องขอเงินเขาได้แล้ว เพราะว่าเขาย้านภาษีที่เยอะ เป็นขั้นบันไดเลยจ้ะพี่น้อง ซึ่งข้อยเข้าใจทางรัฐบาลเดะที่เขาเฮ็ดกฎข้อนี้มา ป้องกันสำหรับคนไทยที่เป็น อ่า นอมินีเนาะพี่น้อง เป็นแบบเป็นนายหน้านะเว้าง่ายๆ แบบว่าบ่ได้แบบกินอยู่บ่ได้อาศัยอยู่นำกัน แต่ว่า บอกบ่ถูกบอกบ่ถูกกัน แต่ว่าเอาเว้าง่ายๆว่าก็ตั๋วนั่นแหละ แต่มันลำบากเราผู้อยู่กินอาศัยนำกันนี่ล่ะ ลำบากลำบากเดะนี่ แค่เห็นข่าวนี่ก็เส้นเลือดในสมองสิแตกล่ะ เครียด เครียดไปท่าละพี่น้อง เครียดไว้ท่าแล้ว เครียดว่าสิได้กินอั่นป่นปลาทูแจ่วปลาแดก <laughs> เฮ้ย แต่ก็อย่างว่าล่ะ เอ้า ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไง กะกฎตัวนี้ก็เพิ่งแค่เอาเข้ามาใช้ เอ่อ อย่างเข้มงวด ตีความใหม่ เมื่อวันที่หนึ่งมกรา ปีหกเจ็ดนี่เนาะ ก็ต้องรอต่อไปว่าผลกระทบที่สิตามมาสิน้อยหลายขนาดไหน แต่คาดว่าคนรวยเขาคงสิบ่หัวซาดอก สิหัวซาแหน่ก็พวกมาเกษียณอยู่ในเมืองไทยนี่แหละสิหัวซาแหน่ แต่ก็เว้าถึงเรื่องนี้กันจนจน เฮ้ย ตัวข้อยเองก็เครียด ข้อยก็ยังอยากอยู่ในประเทศเจ้าของอยู่เนาะ บ่ทันอยากหนีหายไปทางใด